บริษัทเราให้บริการรถตู้รถเก๋งรถบัสรับส่งพนักงานในนิคมอุตสาหกรรมชลบุรีศรีราชาระยองและบ่อวินรถตู้สำหรับรับส่งพนักงานนะคะในนิคมอุตสาหกรรมชลบุรีศรีราชาระยองบ่อวินและนิคมอุตสาหกรรมต่างๆทั่วประเทศรถตู้ของเราทุกคันนะคะก่อนที่จะเข้านำมาร่วมนะคะหรือว่ารับส่งพนักงานเราจะมีการตรวจและก็เช็คสเปคนะคะเช็คคุณภาพรถนะคะเช็คประกันเอกสารนะคะประกันภัยและพรบเอกสารสำคัญคนขับรถของเราทุกคนนะคะมีการตรวจสภาพนะคะตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ตรวจฉี่เป่าแกนเป่าของเรานะคะก่อนที่จะมาวิ่งรับส่งพนักงานจะมีการตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจเช็คประวัตินะคะทางคดีนะคะแล้วก็ตรวจสุขภาพนะคะทางด้านสายตาค่ะ บริการของเรานะคะเน้นย้ำนะคะการบริการของเราระหว่างการที่ให้บริการรับส่งพนักงานนะคะคนขับรถจะปิดเปิดประตูนะคะให้ให้บริการสำหรับลูกค้าที่กำลังจะมีการตรวจฉี่นะคะตรวจเป่าแอลกอฮอล์ทุกๆสามเดือนนะคะแล้วก็นำส่งเอกสารมอบแก่ส่งพนักงานคนขับของเรานะคะจะมีการตรวจเช็คสภาพรถสภาพรถนะคะสภาพเครื่องยนต์นะคะแอร์นะคะแล้วก็ดอกยางนะคะก่อนที่จะมาให้บริการเพื่อเตรียมความพร้อมของเรานะคะมีประสบการณ์ในด้านการรับส่งพนักงานนะคะการบริการเกี่ยวกับเรื่องรับส่งพนักงานอายุการทำงานนะคะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า งานทุกคนนะคะมีความสามารถนะคะและก็มีประสบการณ์ในการทำงานมากกว่า ห้าถึงสิบ ปีทุกคนนะคะมีความพร้อมนะคะเพื่อที่จะให้บริการและรถของเราทุกคนรถของเราทุกคันก็มีความพร้อมเหมือนกันรับส่งพนักงานนะคะสามารถติดต่อผ่านช่องทาง ไลน์ นะคะเฟซนะคะหรือว่าอีเมลขอขอใบเสนอราคาได้ที่ผู้จัดการฝ่ายขายคุณกิติยาได้